ครับ มื้อนี้นะครับจะพามาเบิ่งสวนของป้านะครับ ที่อยู่ข้างบ้าน ข้างที่สวนที่อยู่ข้างหมู่บ้านนะครับ พอดีเพิ่นปลูกไว้สวนข้างเรือนเพิ่นเองนะครับนี่ เพิ่นปลูกไว้ วันนี้เพิ่นเก็บบักพริกนะครับ จะพามาเบิ่งกับทีมงานเก็บบักพริกเมื่อวานนี้นะครับ เป็นชุดเก่านะครับ เก็บพริก โอ้ พริกงามตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งเด้อ
เหยียดออกมา เหยียดออกมา เป็นหยังเตรียมสิทายาให้
นี่ครับ
บัดนี้เอาอันนั้นยาเพิ่นก็บ่บายดอกเพิ่นเอาคัตเติ้ลบัดควักแล้วมาทาทาทา
ทีมเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นอยู่ไกล พุ่นหนึ่ง
บัดนี้เอาทาแล้วมาสิเซาอันนั้นปวดติละลาสินวดอยู่แต่ว่าสิเอาเช็ดชูมาปกยาไว้แล้วนวด เอาเช็ดชูมาคลุมหัวเข่ากูไม่อายแล้วก็นวดสองแผ่นสามแผ่นนวดแม่ก็ปวดแตะตอนใดก็ปวดแตะตอนเก็บบัก
เออ
นี่ครับพริกแนว
พริกพุ่นล่ะ เอาแม่เป็นหยังก็บ่บอกเกมเกมก็สิพาแม่ขึ้นมากินยาซะก่อน
พริกแนว ตะกัดแซ่บเนาะ
อันนี้ไปโรงเรียนไปจังไหน
นี่
เออมื้อนี้ไป
มันคือไม่ใช่
ตะกัดแซ่บเนาะปื๊ดหน่วยไหม
โรงเรียน
เป็นอย่างวันพ่อเอาอีไอเจ็บยายใส่ เดี๋ยวตะฟังเนี่ย
บาทนี่
ใส่เว้ย
มาว่านเนาะไอ้
ข้องหน่อยโพด
แล้ว มาสามต้นพุ่นน่ะ พอย่านคอยเจ็บบ่สัวกูยกอันนี้ค่ะ
มันคล้องหน่อยโพดดิ
ไอ้มาว่านนี่กูโทรหามึง
เข้าบลมเลยนี่
มึงรู้จักบ่ลูกกูวางใด
เออ
แม่โทรหาผู้ใด โทรหาไอ้ไอ อันโทรมาหยังล่ะแม่โทรให้มาเก็บบักพริกแล้วไอ้ไอสิมาบ่มา เออดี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 พะนะ
เขียวดีแท้
ได้ว่าเป็นหยังล่ะเอาก็ไอ้ไอก็ยังสิได้ตากแดดนะหมู่
โอ้ย มันสิแหลกก็เก่าสิ
จังสิบ่ได้เห็น
ปาดป้ายหลายแท้
นั่นนั่น
ป้ายหลายแท้แต่เพิ่นเต็มอยู่
พะนะ
ไปเปลี่ยนแถวได้เลยบ่คัน
ว่าไปเหรอ
เอาถึงมาเลยเหรอ อ่ะ
อีอาย
เรื่องมาว่าหันเนี่ย
มึงมาก่อนแล้วโดนอยู่ได้อีอาย
อืม
มาเล่นเก็บมาเล่นกินข้าวกูน้อยๆสามคู่
คักอีหลี อิหยังก่อนอันแคปชั่นไม่เห็นบ่ ไม่เน้นเก็บแต่เน้นกิน
เป็นบ่หมู่บ้านคนนี้วันว่าหยังกับมันทุกวันอยู่ ก่อนมันหมู่เนาะ
โอ้อันนี้ต้นแนวเลยนี่
แม่นอยู่
กินบ่ได้ดอก
นี่ครับ
เอาหมด กินสามี
โอ้ต้นเตี้ยครับ คนละหน่วย <coughs> ไปใส่เสีย100วันนี้แถวอันสวนนี่
ดก
มันว่าได้หลายย้อนอันนี้แหละนี่ ไฟ
ได้หลายหลาย
<laughs> มีทุกแถว มีทุกแถวเอา
ไปก็หลายหน่วยก็หลา
ถ้าป้ายน้อยก็เอาไปโลด ป้ายใหญ่จั่งว่ากัน ป้ายหลายคักแหม มึงเพิ่งเก็บติไป
กูก็มาก่อนมึงคราวเดียวนึง
เอาเหรอ
อ้าย
เอิ้นไปหมดโลด นี่ ตามันอยู่ดิ พี่น้องหลายปานนี้ ผิดแต่ว่าบ่ได้เก็บนำหมู่นี่นะ ใส่ <laughs> เอาป้ายมันคือมีป้ายอยู่ พุ้นอยู่เหง้าพุ้น
เออ บักป้ายเก็บแล้ว
เหง้าอยู่ไสบ่แม่น
เห็นป้ายแดงๆ บ่
โอ้ย ไผสิมาผูกใส่เหง้าแล้วแต่ละจ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บ่เห็นมันต้นเขียวเด้อ
เหลือแต่ป้าย
หน่วยก็บ่งาม เอาโลด
โอ้โห เออ ต้นนี้แหม
ยังไปมัดอยู่เหง้าๆ ลืบๆ พุ้นแหม
นี่
ไปกินข้าวกับต้น ดึงถุงออกจากอันถุงกางเกงนะ
ต้นนี้นี่จังคักนี่อ้าย ต้นหัวมุมนี่งามแฮงว่ะ
แถวข่อย
แม่น เฮ้ย นี่เด้อแนวนี่ เอาแล้วเด้อ
มัดเป็น
มันสุก นี่แหม มันสุกแหม ก็เลยเอา ย่านมันลวก
ใส่ไว้ตอนไหน
ปื๊ด อ้ายแถวนะมึง อ้าย แถวมึงหลายครับ
หลายว่าเขาเจ้าอันตรายเขาอยู่นี่
เขีย เขาเจ้ามัดไว้ไหม
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ แล้วมีแต่บอกว่าไปเก็บซอยซื่อๆ
เก็บแล้วแล้วไป
มันบ่อายว่ามันเป็น
มึงเบิ่งดีๆ เด้อเหียน อ้าย เพราะว่ามันบ่แม่นป้ายขาวๆ จังซี่ไง เนี่ย มันแม่นป้ายขาวๆ มันเป็นป้ายฝ้ายแดงๆ แล้วก็ผ้า ซุมผ้าแดงๆ เขาเจ้ามัดไว้ ต้นนี้เอาเฮ็ดหยัง โอ้ นี่ โอ้ งามงามงาม สมเอาอยู่นี่ งามงาม พุ้นน่ะ
เอาต่อตีนไปแม่ก็
โอ้โห มึงนี่ไอ้ ปื๊ดโธ่ ป๊าด พุ้นแหม พุ้นน่ะ งามคัก จุ่มนี่ละอ้ายมันงาม มึงเอาให้มันได้เด้อแถวนี้ แถวนี้ต้องถุงหนึ่ง ได้บ่
มันบ่ได้แล้ว มันเบิ่งเจ้าก็เบิ่งทางหน้านี่มีแต่แนว มันสิได้ใส่อยู่น่ะ
แม่มึงไปทางอื่นบ่
อันเออแต่แรกว่าสินั่นแหละวันนี้แม่พันมาเอิ้นพอดี
อ๋อ
ว่าสิมาเก็บนี่แม่พันมาเอิ้น
โอ้ยถีมันนี่
เอาไปไว้เถอะ หัวไว้เถอะตำไว้เถอะทอด
โอ้ มะขั่วยังมันเป็นอันนั้นมันเป็นโรค
ฟังนี่เลย เรามีอันตรายว่ะโบแดงแสลงใจ
มีแต่โบแดงทั้งนั้น
ทางนี้มีแต่โบแดงแสลงใจ คุณโบแดง
บุ้ยเดี๋ยว ย่านอันนั้นติเด่นย่านพังดิ
ย่านอดใจบ่ไหว
ตั้งมึงเอามาเองบ่
ตั้งมาเองเหรอครับพ่อน่ะ เต้ยเฮ็ดได้แต่ให้ไปเก็บบักพริกโดยเฉพาะ
ไปย่านขาหักไว้ไปเอาใส่ขาเหล็กเลยวะ
เต้ยใส่ขาเล็กให้ย่างดี ว่าเต้ยอันเขาหลายบ่หลายอยู่ไอ้อันเขาอยู่เป็นหมู่บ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 ่ไปเก็บบักพริกโลด
บู๊ย
กูอยากไล่อยู่เลย
งามอยู่แต่ว่าอ้วน อ้วน
มันสั่นมันสั่น
มาคือกูเถอะไป ทั้งแหล่ทั้งเหียนทั้งอ้วนนะ
เราเลยบ่รับ
ว่าสิบ่เว้าเหรอดิว่าสิบ่เว้าเหรอดิเก็บบักพริกว่าสิ
ว้าวโลดจังบ่เมื่อย
ว่าแม่นจะได้ไปขาย
ปื๊ดพูดเลย พูดแล้ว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  โอ้
คือแถวนี้เรื่องจังโดดกัน
เก็บมาคู่กันได้ไป
เดี๋ยวไปกันล่วงไปบุญ
ไออันนี้กระทุงเด้อนี่ อันนี้กระทุงเด้อ
โอ้ย
ทุงน้อยเบิ่งดี
โบแดงแสลงใจ
ๆฟางแดงกับแมนเด้อ แต่ว่ากูยางไปทางนั้นบ่มีหยังดอกมีแต่จุ่มนี่แหละ
ดิ้นแล้วมันก็
จะจุ่มข่อยติ
เออมีแต่จุ่มนี่แหละ บางหันบ่มี
หยังว่าน่าเหลือ35 แต่เจ้าว่ามาบ่แม่นค่ะดิ้นแล้วก็ได้ค่าหลายนี่เหลือ35เด้อ
ปวดเดียว
เออมันนี่แดดบ่แห้งปานใดเนาะหรือมันเศร้า
มันยังไม่แห้ง
เออมือว่านนี่ฮ้อนมัน
มืออยู่สวนอันพุ่นแม่สวนอีใหญ่แม่ปื๊ด
มันล้มมันบ่เข่า
มันล้มอยู่มันบ่ลวง
แม่น
บอกมันไปก้นไว้อยู่นี่มันบ่
นั่นมันล้มอยู่ดีแต่ว่ามันหัวหลวงแล้วมันฆ่าปลาฆ่าปลา
ปลาอยู่ข้างๆเฮาน่ะปลาหยาน
ไฟมันหนาวอยู่ตัว
พ่อยางออกมาแถวหน้าโฮมไผแม่ปื๊ดก็ว่าซ้ำเกิดไหม
ถือหวยแม่มือนั่นไง มาทาพี่ตะกอนจังเว้าว่าติ
อีหยัง
บอกซื้อกูถึงด้านเนาะว่าติ โอ้ยบึ้ง
โอ้
ว่าสิ ไงลงคลอง
มาแม่ไปเฮาผู้ละขาซะ
บ่ได้นั่นยากซ้ำนี่มันโซะคักแล้ว
เมาแล้ว
คักแล้ว
เอาพ่อใหญ่ไหมวางไหน พ่อใหญ่ไหมว่าพ่อใหญ่นั่นก็มากินพะนะ ผู้ใดล่ะลุงไหม ซี้ไปทางนาพ่อใหญ่บึ้ง ว่ากินแล้ว
บอกว่าหยับไปจังเว้า มันไงก็ไงใส่ตามป่าตัวข่อยนี่
ด่ากันกับไผบุ
มันนี่เอาขึ้นภูขึ้นค่ายเอา พ่อใหญ่นี่แม่หา
เอาเห็นว่ากูก็นั่นอายุหลายแล้วนี่ล่ะ
ปื๊ด
กูก็จะรู้จัก
ขุดลง มึงขุดลงเลิกเถอะ
เว้าไปทั่วว่าติ
อ้าย
เกินไป
มึงรู้สึกเหมือนมึงเก็บซ่าใบซ่าไหม อยู่แถวเหนือบ่
แม่น
อันนี้อยู่เทิง เบิ่งทางล่าง กวนอยู่หลุบ กวนกูอยู่ภูเขา
มันสูง โดนภูดังตาม
โอ้ อันนี้บ่แม่นต้นพลูดังตามนี่ ต้นพลูดังอึบเลยเหรอนี่ จุก <laughs> พักนี่แล้วว่าแล้ว ไอ้พักนั้นยังเลิกกว่าอีกแหม ปื๊ด บ่แปลกใจดอก ตอนน้ำขึ้นมามันก็ท่วมไวแท้ ตัดมาพี้เนี่ย พ่อใหญ่ตัดพี้ ป่าใหญ่ๆ นี่ไม่ตัดมาหมดนี่ บ่รู้แล้วห่อดีๆ
เอาหมู่บ้าน เอาหมู่บ้านไอ้ลุยคือว่าไอ้เขา
เออ มื้อนี้พ่อกับแม่ไปไส
พ่อกับแม่ไปส่งกันในเมือง
สงสัยสิรับจอบนำกัน
เราได้มื้อละจักบาทฮะ
มื้อละ 300 แต่ว่าถ้าเอารถไปส่งเขาก็ให้ค่ารถอยู่
สิว่าเฮ็ดอยู่นำกันเลยเนาะ
โอ้ คิดยากแท้นะ
ข่อยโทรหาลาวก็บ่ติด ลาวบอกข่อยอันบ้าน มีเรื่องเอาเข้าให้
มึงเนี่ย เต็มแล้วก็ลุกโลดแน่อ้ายนั่นน่ะ
บัว บัวมันต้องยัด
ผู้ใด
ไปเคลียร์
เป็นหยัง
ว่าจะเอาเข้าให้เองบ่
เขาให้
ต้นนี้ก็แม่นนะนี่ ต้นฟางแดงนี่
ฮะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
ว่าอ้ายเขาให้หยัง
จัก ข้าวสารแหม เออ ข้าว
เขาอยู่ไส
เปียก เอา เจ้าบ่ได้ให้ลาวติ ลาวว่าไผ
กูเอาให้มันอยู่ แต่ว่ากูเอาให้เขาเอาเมียเลย
เก็บแล้วผลน้องพี่แล้วนะครับ มาฮอดนี่
เออ ว่าอั่น ลาวบอก ปะเคียบอก
ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ